ครับ สวัสดีครับ สมาชิกผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกคนนะครับ วันนี้ก็เป็นมื้อโฮมบุญกฐินนะครับ ของบ้านวังยางของเรานะครับ เป็นบุญกฐิน ได้รับพระ ได้รับผ้าพระกฐินจาก สมเด็จ วรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณนะครับ ผ้าพระกฐินนะครับได้ พระราชทานโปรดมายังชุมชนวัดบ้านวังยางของเราทั้งสี่หมู่นะครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อโฮมบุญนะครับ ผ้าป่าทั้งหมดนะครับ บ่แม่นผ้าป่าครับขอโทษครับ ผ้ากองกฐินนะครับ ทั้งหมดร้อยสิบเจ็ดกองนะครับ ร้อยสิบเจ็ดกองนะครับ ตาม แรงศรัทธาของ เจ้าภาพพ่อแม่ ลูกหลานโดยการนำของท่านพระครูนะครับเพิ่นอยู่วัดนะครับ นี่แหละครับ ยิ่งใหญ่ครับ ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่อีหลีนะครับสำหรับ บุญพระกฐินปีนี้ ยิ่งใหญ่จริงๆนะครับ ต้นเงินต้นทองทั้งหมดร้อยสิบเจ็ดต้นนะครับต้นพระกฐินนะครับต้นกฐินเฮาเนี่ยนะครับ มื้ออื่นเป็นมื้อถวายนะครับมื้อนี้เป็นมื้อโฮมนะครับ มาโฮมกันอยู่วัดนะครับก็ขอขอบ บุญขอบคุณลูกหลาน พ่อแม่พี่น้อง ที่ ได้ร่วมทำบุญในครั้งนี้นะครับ เป็น มหากฐินนะครับอย่างสุดซึ้งนะครับอย่างใหญ่หลวงนะครับ นะครับบ่ทันหมดเด้ครับ ร้อยสิบเจ็ดกอง กองละหนึ่งหมื่นกว่านะครับ เริ่มต้นที่กองละหนึ่งหมื่น บาทนะครับร้อยสิบเจ็ดกอง หนึ่งหมื่นบาทนะครับ ยังมาบ่ทันเบิดเด้ครับพ่อแม่พี่น้องของเรา ยังมาบ่ทันเบิดนะครับ ครับผม ยังมาบ่ทันเบิดนะครับ ยังหลายนะครับ ตอนนี้เราก็ได้แค่ร้อยกว่ากองเหลืออีก ได้ร้อยกองอย่างครับเหลืออีกประมาณสิบเจ็ดกองนะครับ
ไปไว้ไส โอ้ อะ ยอด